รับซื้อสองเหรียญสองปีพศ ราคาสูงถึง ห้าพัน บาท แต่ว่าจะดูตรงไหนดูอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบไปชมกันครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อสองเหรียญนี้นะครับ ในราคาสูงถึง ห้าพัน บาทนะครับ โอ้โห เงิน ห้าพัน บาทเนี่ยหาง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญตามที่ผมบอก ใครมีเยอะค้นด่วนครับ ใครมีเยอะ ใครมีแยะ ใครมีเป็นถุงเป็นถังเป็นโลค้นมาเลยครับ แล้วมาดูกันว่าจะตรงกับแบบที่ทางร้านต้องการไหม ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากเหรียญแรกครับ เหรียญแรกเนี่ยเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองสี่เก้าสามนะครับ เหรียญแบบนี้จะมีอยู่ด้วยกันถึงสองบล็อกนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน นั่นก็คือ บล็อกตัวหนากับบล็อกตัวบางนะครับ บล็อกที่ทางร้านรับซื้อเนี่ยเป็นบล็อกตัวหนานะครับ แต่ก็จะมีหลายๆคนบอก เอ้ยพี่ตัวหนากับตัวบางดูตรงไหนครับ ดูยังไงครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสอนนะ ดูดีๆตั้งใจดูนะครับ เริ่มจาก บล็อกตัวหนานะครับ บล็อกตัวหนาเนี่ยห้าสิบเนี่ยตัวอักษรจะเป็นแท่งนะครับ แต่ถ้าบล็อกตัวบางเนี่ยตัวอักษรจะเป็นขีดแบบนี้เห็นไหมครับ ตรงสอตอเนี่ยตัวอักษรก็จะเป็นแท่งเหมือนกัน แต่ว่าจุดต่างไม่ค่อยเยอะนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่เยอะนะครับคือสองสี่เก้าสามเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ตัวอักษรเป็นแท่งเลยนะครับ แต่อันเนี้ยตัวอักษรจะเป็นขีด เดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดูนะครับ บล็อกตัวหนานะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ห้าสิบเนี่ย เลขห้าสิบเนี่ย โอ้โห ตัวอักษรหนาและเป็นแท่งนะครับ ในขณะที่บล็อกตัวบางตัวอักษรจะเป็นขีดๆอย่างนี้นะครับ และที่ชัดสุดเนี่ยคือสองสี่เก้าสามนะครับ ตัวอักษรจะหนาเป็นแท่งนะครับ ในขณะที่บล็อกตัวบางเนี่ย ตัวอักษรจะหนาเป็นขีด จะบางเป็นขีดนะครับ บล็อกที่ผมรับซื้อคือบล็อกตัวหนานะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะ บล็อกที่ผมรับซื้อนะครับ คือบล็อกตัวหนานะครับ ไม่ใช่บล็อกตัวบางนะ บล็อกตัวหนาสภาพสวยๆเนี่ย ผมรับซื้อถึงหลักพันนะครับ แต่บล็อกตัวบางเนี่ย ราคาอยู่ที่หลักสิบหลักร้อย ยังไม่แพงนะครับ เพราะว่า หาง่ายนะ ผมมีอยู่นะครับ แต่เหรียญเนี้ยหาค่อนข้างยากนะครับ ห้าสิบสตางค์ สองสี่เก้าสาม บล็อกตัวหนานะครับ เพื่อนๆอย่าไปจำสับสนกับ ยี่สิบห้า สตางค์ สองสี่เก้าสาม หรือ ห้าสิบ สตางค์กับ ยี่สิบห้า สตางค์ สองพันห้าร้อย นะครับ เพราะมีคนงงเยอะนะครับ ดังนั้นดูดีๆนะ ฟังอีกครั้งนะครับ เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อเหรียญแรกคือเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และเป็นบล็อกตัวหนานะครับ บล็อกตัวหนาแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคลเพียงที่เดียวเท่านั้น ย้ำนะครับ ส่งมาที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลที่เดียวเท่านั้นนะครับ อย่าไปส่งช่องทางอื่นนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีคนอื่นดูแลนะครับ เหรียญที่สองที่ผมมาประกาศรับซื้อในวันนี้ครับ จะเป็นเหรียญนี้นะครับ อาจจะให้ดูด้านหลัง เอ๊ะ ก็เป็นเหรียญพระเศียรกลับนี่พี่ ใช่ครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับ แต่เหรียญนี้มีความพิเศษครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเทียบกับอีกเหรียญหนึ่งให้ดูแล้วกัน นะครับ ดูง่ายๆ ไม่ต้องดูเยอะนะครับ เหรียญเนี้ยจะเป็นเหรียญพระเศียรเล็ก แต่เหรียญเนี้ยจะเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ นะครับ ดูจุดแรกนะครับ จุดต่างเห็นไหมครับ ขออนุญาตนะครับ อย่างแรกคือตรงพระเศียรครับ เหรียญพระเศียรเล็กเนี่ยขนาดพระเศียรจะเล็กกว่าเหรียญพระเศียรใหญ่อย่างชัดเจน เห็นไหมครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เหรียญพระเศียรเล็กเนี่ย จะ มีพระเศียรที่เล็กกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ แต่บางคนก็จะบอก อ้าวพี่ ผมไม่มีเหรียญเทียบ ผมดูยังไงได้ครับน้อง อย่างแรกครับ ดูที่ตัวอักษรเห็นไหมครับ ตัวอักษรของพระเศียรเล็กเนี่ย ตัวอักษรก็จะเล็กนะครับ จะเป็นเส้นๆนะครับ ในขณะที่ตัวอักษรของพระเศียรใหญ่เนี่ยจะเป็นแท่งๆนะครับ จุดที่สองที่ต้องดูนะครับ ตรงเดชดอเด็กตอนตรงนี้เห็นไหมครับ ของพระเศียรเล็กเนี่ย เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูเลยนะครับ ของพระเศียรเล็กจะเป็นแบบนี้ครับ อ่า จะคล้ายๆตัวเขียนนะครับ ตรงดอเด็กนะครับ ตรงดอเด็กจะคล้ายๆตัวเขียนครับ แต่ของพระเศียรใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวพิมพ์นะครับ และจุดที่สามที่ต้องสังเกตนะครับ คือความห่างระหว่างตรงพระพักตร์กับชอช้างนะครับ ของพระเศียรเล็กเนี่ยจะมีความห่างมากกว่าของพระเศียรใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็นี่เป็นสามจุดที่ดูง่ายๆนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บล็อกพระเศียรเล็กนะครับ ถ้าใครมีสภาพสวยๆเลยนะ ราคาสูงถึง สี่พัน บาทนะครับ แต่พระเศียรใหญ่เนี่ยปัจจุบัน ก็ราคาอยู่ที่หลักสิบถึงหลักร้อยนะครับ พระเศียรใหญ่หาง่ายไม่แพงผมมีเยอะเลยนะครับ ใครอยากได้ทักมานะครับ ร้านเรามีแบ่งปันเสมอ มีแบ่งปันตลอดนะครับ ถ้าคุณต้องการ นะครับ ก็เพื่อนๆดูดีๆนิดนึง ดูก่อน ดูก่อนเม้นนะครับ ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับ ช่วยดูก่อนเม้นนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยชอบทักมาบอกพี่ผมมีหนูมีฉันมี แต่พอทักมาแล้วมันไม่ใช่ครับ พอมันไม่ใช่ก็มาด่าผมว่าเอ้าไม่ซื้อจริงอย่างงู้นอย่างนี้ คือคุณดูก่อนนะครับ มันเหรียญบางเหรียญอ่ะมีจุดต่างแค่สองจุดเอง บางจุดมีจุดต่างแค่จุดเดียว ดูดีๆก่อนนะครับ ศึกษานิดนึงนะครับ ศึกษาก่อนนะครับ ถ้าคุณมีแบบที่ผมต้องการผมซื้ออยู่แล้วนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมบอกนิดนึงนะครับ หลายคนน่ะ ชอบเห็นว่าวงการนี้ไม่ซื้อจริง ผมผมผมเบลมนิดนึงนะ มีหลายคนนะครับที่สร้างรายได้สร้างอาชีพจากวงการนี้เยอะมากนะครับ คนรวยจากวงการนี้มีเยอะมากนะครับ ซึ่งผมพูดตรงๆ วงการนี้มีคนรวยเยอะมากนะครับ เพียงแต่เขาศึกษาครับ ถ้าคุณศึกถ้าคุณไม่โลภคุณเปิดใจนะครับ คุณสามารถหาซื้อตามตลาดนัดต่างๆ มาขายให้ผมได้กำไรทีเป็นร้อยเป็นพันก็มีนะครับ อย่างเหรียญเนี้ย เคยเจอฟุกๆนะครับ บางคนซื้อตามตลาดนัดอ่ะพูดตรงๆเลย ตลาดนัดพระเครื่องนะครับ บางคนไปซื้อตามตลาดนัดพระเครื่องเหรียญอย่างเงี้ยเขาสภาพสวยๆด้วยนะครับ เขาเล่นกันหลักพันใช่ไหมตลาดนัดพระเครื่องอ่ะจะมีพระที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขี่ยเขี่ยเขาเรียกว่าเขี่ยกองประคองชีพแบบนั้นอ่ะ บางคนเจอในราคา ยี่สิบ บาท บางคนเจอราคา ห้าสิบ บาท บางคนเจอราคาร้อยหนึ่งนะครับ จริงๆ มันมีจริงๆนะครับ ผมไม่ได้โม้ เหรียญนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ เหรียญนี้สภาพสวยๆเล่นกัน สี่พัน นะครับ บางคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เขี่ยกองประคองชีพ บางคนไปเขี่ยกองมา ราคาไม่ถึงร้อยอะครับ เอามาขายราคา สี่พัน กว่าบาท โอ้โห กำไรเห็นๆนะครับ ดังนั้นคุณศึกษาก่อนนะครับ อย่าดูแต่หน้าปก อย่าดูแต่ปกคลิปนะครับ คือ คุณมาดูจุดสังเกตในคลิปนี้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยอย่าโลภนะครับ เพราะถ้าคุณไม่โลภ คุณศึกษาวงการนี้ดีๆนะครับ เงินหาไม่ยากนะครับ มีรุ่นพี่ผมหลายคนแล้วนะครับ ที่รวยมากๆ และอยู่ในวงการนี้นะครับ ร้านชื่อดังนะครับ คนตามหลายแสนนะครับ หลายเพจนะครับ มีเยอะมากๆนะครับ คือเขาก็ศึกษาจากวงการนี้ด้วยความที่ไม่โลภนะครับ พอในบ้านเขามันไม่มีเนี่ย เขาก็ไปเดินตามศูนย์ที่ผมบอกอะตลาดนัดพระเครื่องครับ เขี่ยกองประคองชีพนะครับ มายิงจริงนะครับ บางบางทีเนี่ยหลุดมาแบบโอ้โหหลุดมา สามสี่ เหรียญเยอะมากๆนะครับ อยู่ในเขี่ยกองอ่ะ บางคนซื้อได้ไม่ถึงร้อยอ่ะ เอามาขายทีได้ สี่ห้าพัน อย่างเงี้ย ได้กำไรนะครับ บางคนบอกโอ้ย ช่วงนี้ไม่รู้หางานอะไรทำดี พอเข้าวงการนี้แป๊บเดียวครับ ถอยรถแล้วปลดหนี้ถอยรถนะครับ ดังนั้นอย่าโลภนะครับ บางเหรียญอาจจะไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา แต่มันอาจจะอยู่ในบางตลาดนัดนะครับ บางตลาดนัดนะครับ เช่นตลาดนัดต่างๆที่คุณไปกินข้าวนะครับ ตลาดนัดตอนเย็นของวันไหน แต่ละตลาดแต่ละชุมชนไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีพวกมานั่งขายเหรียญนะครับ ผมเคยเห็นนะครับ บางคนโอ้โห ซื้อแค่หลักสิบหลักร้อยครับ เอาไปขายหลักพันหลักหมื่นมีจริงๆนะครับ ถ้าคุณมีความรู้นะ ย้ำนะครับ ถ้าคุณมีความรู้คุณซื้อมาขายได้เลย แต่คุณต้องดูช่องผมนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะสร้างอาชีพให้คุณเป็นเศรษฐีคนต่อไปก็ได้นะครับ ดังนั้นศึกษาก่อนนะครับ บางอย่างไม่มีในบ้านเราอาจจะไปหลุดตามตลาดนัดชุมชนที่ไหนในราคาถูก คุณมาขายให้ผม คุณก็ได้กำไรเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยศึกษาก่อนใจเป็นกลางและไม่โลภแล้วคุณจะไม่โดนของเก๊นะครับ เพราะว่าผมบอกตรงว่าตอนที่ผมเล่นเหรียญวันแรกๆนะ โลภครับผมมาโลภโอ้โหโดนเก๊เลยครับแต่ดีครับราคาไม่แพงก็เจ็บตัวกันไปนะครับ ปัจจุบันก็ไม่โลภนะครับ ศึกษาให้มันเยอะๆนะครับ ปัจจุบันผมก็ยังบอกตรงๆว่าผมยังไม่เยอะเท่ารุ่นพี่บางคนนะครับ แนะนำให้ดีๆนะครับ ศึกษาให้ดีนะครับ วงการนี้หาเงินง่ายถ้าคุณอยู่เป็นนะครับ คือถ้าไม่โลภอ่ะ ผมบอกตรงๆเลยว่านอกจากหาของในบ้านมาขายแล้วนะครับ คุณไปเดินตามตลาดนัดต่างๆ คุณได้ของมาขายให้ผมก็เป็นอาชีพคุณอีก โอ้โห คือช่องเรานี้ให้ความรู้ทางการสร้างอาชีพด้วยนะครับ บางคนปลดหนี้บ้านหนี้รถหนี้ต่างๆ ไม่ถึงปีนะครับ ศึกษาก่อนนะครับ อย่าโลภแล้วคุณจะได้อะไรจากวงการนี้อีกเยอะนะครับ คลิปนี้ก็มาสรุปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรมาขายก็ส่งมาได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคล ผมบอกในคลิปแล้วนะครับ ถ้าใครถามว่าส่งไปขายที่ไหน แปลว่าคุณไม่ได้ดูคลิปผมเลย คุณดูแต่หน้าปกแล้วรีบพิมพ์นะครับ ก็คนที่ดูคลิปผมที่เป็น เอฟ ซี ผมก็ฝากไปบอกบอกเขาด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณจากใจจริงคนที่เป็น เอฟ ซี ส่วนคนที่ดูแต่หน้าปกก็ปล่อยให้เขาเม้นไปนะครับ อยากเม้นอะไรก็เม้นไปนะครับ เหนื่อยแล้วนะครับ ไม่รู้จะเตือนยังไงละคนพวกนี้นะครับ จุดสังเกตก็เราสอนจนเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครดูอยู่ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ